นะครับเหยื่อตัวใหม่ ขี้เกียจ สามจุดแปด นิ้ว อันนี้เบ็ดไม่มีนะ ได้ใส่เบ็ด เจ็ด โอ ที่จริงมันใส่ ห้า โอ กับ หก โอ ด้านลั่นครับด้านลั่น โอ้โหลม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 
โอ้ไกลมาก
ลมลม ลมมันลม เข้าดีอย่างวะ เข้าล่องเลย
พอดีพอดีเนาะ เออ เออ
อุ้ย
อุ้ย ขาด
ขาด แม่กิ๊บง้าง นั่นนะดู กิ๊บง้าง
ไม่ได้เอากิ๊บ
ใหญ่มากแล้วนะ
ปาไปเอากิ๊บปะ